Don't be afraid to be alone like the sun alone but still shine นะคะก่อนจะเข้าไลฟ์แล้วไปเจอนะคะในเรื่องราวของวลีของการว่าอย่ากลัวความนะคะโดดเดี่ยวเดียวดายค่ะดวงก็ยกตัวอย่างเหมือนพระอาทิตย์นะอยู่เพียงลำพังแต่ก็ยังฉายแสงนะคะเป็นพลังยิ่งใหญ่มหาศาลให้กับโลกของเราและจักรวาลใบนี้ค่ะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและคุณจะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะคะหัวข้อในวันนี้มันสำคัญมากๆและมากที่สุดเนาะดังนั้นคือตั้งใจนะคะที่จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนะคะหัวข้อวันนี้มาให้เราอย่างละเมียดละไมนะ หัวข้อนะคะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ปฐมเหตุนะคะก็คือสาเหตุเหตุหลักนะคะเหตุหลักที่เป็นตัวแก่นในการที่จะพาเราไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการนั่นหมายความว่าอะไรที่เราต้องการมันล้วนมีเหตุของการที่จะต้องนะคะสร้างก็คือเรานี่แหละเป็นคนสร้างเหตุจนเกิดผลลัพธ์ในชีวิตนะคะดังนั้นเนี่ยมันจึงสำคัญมากมันเป็นส่วนผสมของนะคะความรู้สึกและนะคะการลงมือทำคำพูดทุกกระบวนการต้องสอดคล้องกันหัวข้อก็เลยอาจจะเป็นภาษาที่ นะมันเป็นอย่างทางการเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเจอเรื่องคำสอนที่นะคะมันก็จะสลับซับซ้อน <laughs> คำสอนที่นะคะ จะบอกตรงๆเรียบๆง่ายๆอะไรต่างๆคือแปลจากนะคะจากไทยแปลไทยอีกรอบหนึ่งนะคะโอเคปฐมเหตุนะคะของการ เป็นเขาเรียกว่า นะปฐมเหตุในการสร้างนะคะปัจจัยนะคะจนเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละคือความสำคัญนะคะปฐมเหตุมันก็มาจากนะคะโลกภายในของคุณที่คุณสั่งที่คุณยืนยันนะคะแล้วก็เลือกตัดสินใจในการเลือกนะคะจากพลังงานความรู้สึกคุณฟังไม่ผิดค่ะ เราทุกคนนะคะใช้ความรู้สึกเป็นตัว GPS นำทางชีวิตหลังจากที่ความคิดเราคิดได้นะคะที่ไม่ได้เอาเรื่องความคิดเนี่ยมาเป็นเรื่องราวตัวที่ชี้ร่องในวันนี้ก็เพราะ ความเป็นจริงนะคะที่นักวิทยาศาสตร์เขารู้แล้วว่านะคะความคิดของมนุษย์เราวันวันหนึ่งน่ะมันมีทั้งหมดนะคะมันมีทั้งหมดนะคะเกือบ 70,000 กว่าเรื่องที่มันวนอยู่ในหัวเรา มันเกิดดับเกิดดับตั้งแต่เรานะคะตื่นนอนยันเข้านอนและขณะที่เรานอนหลับสมองมันก็ไม่ได้หยุดทำงานเนอะไหมคะดังนั้นนักวิทยาศาสตร์มีในเรื่องงานวิจัยไว้เรียบร้อยแล้วว่าสมองของเราถ้าเรา ไม่ทำให้สมองนะคะอยู่ในคลื่นพลังงานที่ดีมีคุณภาพนะคะคุณปล่อยให้สมองรันทำงานอัตโนมัติในคลื่นของเดลต้า เขาเรียกคลื่นเบต้านะคะที่เป็นความถี่ แบบชนิดที่ว่าแบบหมุนไวอะนะคะคุณก็จะตามความคิดไม่ทันนะคะดังนั้นเนี่ยกระบวนการในเรื่องราวความรู้สึกมันจึงเป็น GPS ส่งนะคะให้ หน้าตาชีวิตของคุณเกิดผลลัพธ์ในชีวิตอย่างที่มันเป็นความรู้สึกนั้นๆทีนี้ปฐมเหตุที่พูดวันนี้ก็คือเราเอาปัจจุบันขณะ ไม่ยุ่งกับอดีตนะคะเพราะว่า ในภาวะของความเป็นจิตเนี่ยมันไม่มีอดีตและไม่มีปัจจุบันขอโทษไม่มีอดีตและไม่มีอนาคตมีแต่ปัจจุบันขณะนะมัวแต่ตะลึงกับไอ้ตัวสีน้ำเงินนะคะ <laughs> ก็เลย นะคะพูดถึงในเรื่องราวความเป็นปัจจุบันขณะคือมันเป็นความสำคัญเป็นฐานหลักในการที่จะสร้างเหตุให้เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ วลีภาษาอังกฤษอันหนึ่งนะเขาบอกว่า the past นะคะ the past in your head นะคะก็คืออดีตมันอยู่ในหัวคุณ but the future in your hand แต่อนาคตมันอยู่ในมือของคุณนะคะมือของคุณที่จะเสกสร้างสรรค์นะคะในเรื่องราวอนาคตคุณเป็นคนปั้นใหม่ได้เองนะคะในส่วนของอดีตที่คุณปั้นมาทั้งหมดนะคะมันก็กลายเป็นประสบการณ์ที่คุณจะต้องรู้แล้วว่านะคะเดินหมากแบบไหนใช้ชีวิตอย่างไรมีผลลัพธ์อย่างไรอันนั้นคืออดีตที่คุณนะสั่งสมมา แต่ในเรื่องราวของอนาคต เป็นสิ่งที่คุณสร้างได้จากปัจจุบันนะคะในเรื่องราวของคุณขุนเขา เขาใช้คำว่าความฝันมันคือสิ่งที่นะคะเป็นสิ่งที่ต้องการที่มันไกลตัวก็คือฝันก่อนนะคะฝันให้เพลิดเพลินสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสว่าต้องการเป็นอะไรเป็นใครในเรื่องราวตรงนั้นเป็นจินตนาการนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะมีเป้าหมายคุณก็เริ่มนะคะทำให้ความฝันของคุณใกล้ตัวมากขึ้นที่เรียกว่าเป้าหมายก็คือเริ่มจากความคิดจนกระทั่งมันมีความรู้สึกนะคะสนุกสนานกับความคิดนั้นคุณก็ไปต่อยอดเป็นจินตนาการนะคะจินตนาการนั้นเขาเรียกว่าความฝันและนะคะเมื่อมันลงมาถึงความรู้สึกคุณก็กำลังเล่นแร่แปรธาตุจากความคิดนะคะแล้วก็จินตนาการมาสู่ความรู้สึกนะคะความรู้สึกนี้มันเริ่มเป็นพลังงานแม่เหล็กนะคะที่จะไปดึงดูดนะคะสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยที่มีค่านะคะสมการที่ตรงกันกับความรู้สึกและนะคะจินตนาการจนเห็นภาพของคุณเนี่ยให้มันปรากฏเกิดขึ้นนี่ก็เรียกว่ากระบวนการเล่นแร่แปรธาตุจากนามธรรม สู่ความเป็นรูปธรรมและสสารวัตถุก็นี่แหละความเป็นมนุษย์มีอยู่แค่นี้มีอยู่แค่นี้กระบวนการมันเป็นอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะสาย ทางด้าน จิตวิญญาณวิทยาศาสตร์นะคะหรือเรื่องเกี่ยวกับกฎต่างๆที่มีให้กับมนุษย์ชั้นเนี่ยหรือที่พวกเราได้ใช้กันทุกๆคนที่ความว่าเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุแบบนี้นะคะมนุษย์เราเนี่ยคือผู้สร้างอย่างแท้จริงนะคะไม่มีสิ่งใดเลยนะคะที่เกิดเป็นวัตถุสิ่งของบนโลกนี้ไม่ผ่านกระบวนการความคิดจากใครคนใดคนหนึ่งมาก่อนนะคะและเราต้องถามตัวเราเองว่าและฉันเนี่ยจะคิดสร้างอะไรให้นะคะประโยชน์ต่อผู้อื่นและเป็นประโยชน์ต่อโลกนี้บ้างนี่คือสิ่งที่ต้องถามตัวเองนะคะต้องถามตัวเองและนี่ก็จะกลายเป็นปฐมเหตุนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ในการลงมาเกิดในชาตินี้จากที่รักนะคะดังนั้นเนี่ย ถึงเวลาที่ดีมากๆของยุคนี้สมัยนี้กับการที่จะตื่นรู้เรื่องชีวิตตัวเองอย่างง่ายๆนะคะแล้วตัวเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะบำบัดสามารถที่จะนะคะสร้างชีวิตใหม่ในร่างเดิมได้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามเพราะเราใช้ปัจจุบันขณะเป็นปฐมเหตุนะคะปฐมเหตุเพื่อที่จะสร้างปัจจัยไปสู่นะคะสิ่งที่เราต้องการได้ถ้ามันไม่ใช่ก็เปลี่ยนใหม่นะคะนำในเรื่องราวเครื่องปรุง ของการที่จะสร้างชีวิตด้วยนะคะนิสัยดีๆนะคะนิสัยดีๆคือนิสัยที่มันเป็นเหตุปัจจัยไม่ใช่ว่าดีเลวหรือนิสัยดีๆเนี่ยนั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องราวที่จะเอานะคะเอามาสร้างเป็นรูทีนหรือนะคะสามารถที่จะทำให้เกิดการทำได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจนกระทั่งกลายเป็นร่องนะคะร่องนะคะเขาเรียกว่าร่องพลังงานหรือร่องนะคะเส้นทางของ GPS ใหม่โดยที่ไม่ใช้เส้นทางเดิมๆเหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าเราจะใช้เส้นทางอะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะคะถ้าเราพึงพอใจเราใช้เส้นทางนั้นต่อไปได้เลยแต่ถ้าเราไม่พึงพอใจมีหน้าที่อย่างเดียวคือเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนนี่คือสิทธิของเราทุกๆคนนะคะเอาเมื่อสักครู่นะคะพูดถึงวลีภาษาอังกฤษไปนะคะมันมีอีกวลีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆๆๆนะคะเพราะว่าต่างชาติก็เริ่มส่ง affirmation เริ่มส่งนะคะในเรื่องราวกระบวนการนะที่จะทำให้คำพูดความคิดนะคะของตัวเราที่ใช้ได้ผลเนี่ยแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับเพื่อนมนุษย์มากขึ้นเพราะทุกคนตระหนักรู้นะคะทุกคนตระหนักรู้ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่ใช้ได้ผลกับเรา ก็ใช้ได้ผลกับคนอื่นอีกเช่นเดียวกัน เพราะมนุษย์ทุกคนน่ะเรามีกลไกนะคะมหัศจรรย์ในการที่จะเชื่อมโยงนะคะในเรื่องราวข้อมูลและเอาไปใช้กับกลไกของแต่ละคนได้เลยนะคะเพราะเราถูกสร้างนะคะเราถูกสร้างคือร่างกายเนี่ยเราถูกออกแบบสร้างมาเพื่อเราที่เป็นที่รักนะคะดังนั้นร่างกายของเราแต่ละคนจึงเต็มไปด้วยกลไกที่มหัศจรรย์มากนะคะมีเนี่ยตั้งแต่เรื่องตาที่3นะคะต่อมไพเนียลมีตั้งแต่สมองซีกซ้ายซีกขวาที่นะคะมีความจำและจินตนาการและคนส่วนใหญ่ใช้ในซีกซ้ายมากกว่าซีกขวานี่คือสิ่งที่เรานะคะพลาดอย่างมากมายนะพลาดอย่างมากมายแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าสมองซีกนะคะซีกซ้ายเราเป็นเรื่องความคิดและก็ความจำนะคะถ้าเราจำแต่เรื่องดีๆเรื่องไม่ดีไม่ต้องจำดีไหมอันนี้คือเป็นเรื่องเราที่เราต้องฝึกเนาะเสร็จเรียบร้อยทางด้านขวาเนี่ยนะคะถ้าเรารู้นะคะเรื่องราวของความฝันและจินตนาการหรือสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการมันเป็นภาพและการเป็นภาพเนี้ยมันจะไปดึงนะคะภาพที่เหมือนกับสิ่งที่เราเห็นในตาในหรือเห็นในสมองจากการจินตนาการซีกขวาของเรานะคะการฝึกตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะฝึกมากนะคะแล้วทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะคุณจะใช้ซีกซ้ายซีกขวา อย่างที่มันพอที่พูดตั้งแต่ต้น ถ้าสมองนะคะคุณยังไม่มีเรื่องราวของการที่ให้คลื่นสมองได้รับคลื่นสมองได้รับคลื่นพลังงานดีๆเนี่ยนะคะสมองก็ยังอยู่ในนะคะภาวะของการที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือสมองเนี่ยมีรอบในการที่ เขาเรียกว่าคิดเร็วนะคะและเกิดดับเกิดดับอย่างรวดเร็วมากนี่ที่เรียกว่าคลื่นเบต้านะคะดังนั้นสมาธินะคะจึงเป็นเรื่องราวความสำคัญนะคะสำคัญในการที่คุณจะต้องนะคะ นำในเรื่องราวของคลื่นดีๆให้กับสมองนี่คืออาหารนะคะอาหารชั้นเลิศนะคะกลไกในการที่คุณจะต้องดูลมหายใจหรือสมาธิเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องสำคัญพอๆกับนะคะจริงๆอากาศมันก็สำคัญที่สุดนะ พอๆกับที่คุณทานข้าวนะคะ ทุกวี่ทุกวันอะทุกวี่ทุกวันถ้าวันนี้นะคะใครเข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ขออธิษฐานจิตนะคะไปยังทุกคนทุกท่านเลยว่าลมหายใจที่คุณจะต้องหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะคะ ในรูปแบบที่เรียกว่าสมาธิเป็นเธอที่จะไม่ได้บอกว่าท่านั่งนะเอาเป็นว่าคุณจะอยู่ในอากัปปฏิกิริยาอะไรก็ได้ อยู่ในสถานที่ตรงไหนก็ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะคะตระหนักได้ว่าลมหายใจเป็นความรักเป็นยาชูกำลังและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเยียวยาชีวิตคุณด้วยพลังลมปราณนี่แหละเขาเรียกปานานะพลังชีวิตแหละนะคะถ้าไม่มีลมหายใจชีวิตมันก็ไม่มีนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณตระหนักรู้นะคะในการที่นำลมหายใจเข้าและออกนะคะที่ช้ากว่าปกตินั่นเรียกว่าสมาธิและมันจะปรับคลื่นสมองให้นะคะมีประสิทธิภาพนะคะมากขึ้นยกในเรื่องราวเปลี่ยนช่องจากคลื่นเบต้าไปสู่คลื่นเดลต้าคลื่นแกรมคลื่นเดลต้าและคลื่นอัลฟานะคะอย่าเพิ่งพูดถึงแกมมาแกมมามันก็จะสูงกว่าเนาะ แกมมาโอเมก้านี่ก็คือเป็นเรื่องราวของเป็นคลื่นของที่ใช้การตรัสรู้ของผู้ที่ปรารถนาจะนะคะเข้าถึงจูนถึงความเป็นธรรมชาติที่เป็นความจริงอันสูงสุดและคุณก็ทำได้นะคะนี่คือสิ่งที่ ผู้ที่บรรลุธรรมหรือเป็นบุคคลที่เรียกว่าศาสดาของทุกศาสนาเนี่ยก็ไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้นึกออกไหมคะแต่ในเรื่องราวของยุคพลังงานใหม่จะอธิบายเราละเอียดว่าคลื่นแต่ละคลื่น และการที่จะทำสมาธิเนี่ยทำไมมีความสำคัญอะไรอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้และเอามาใช้เพื่อที่เราจะไม่เสียสิทธิ์นะคะไม่เสียสิทธิ์ในการที่คุณจะได้ใช้สิทธิ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากการที่คุณได้เกิดในชาตินี้นะคะอันนี้คือสำคัญมากแล้วขอขอบคุณ Key of Life 888 นะคะเสียงสะท้อนที่ฟัง Key of Life 888 ตอนนี้ดังอยู่ในหูนะคะดังอยู่ในหัวเลยนะคะที่บอกว่าอย่าอายที่จะทวงสิทธิ์ของคุณคืน เพราะถ้าคุณไม่ทวงสิทธิ์ของคุณคืนคนที่เขาไม่อายนะคะไม่อายในการที่จะเรียกร้องสิทธิ์นะคะของชีวิตที่ดีงามนะคะเขาจะมาใช้สิทธิ์ของคุณด้วย อันนี้ก็เลยแบบมาตระหนักนะคะมาตระหนักนะตระหนักอยู่ในใจ นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเป็นคนดี นะคะเป็นคนดีก็อย่าลืมว่าคุณมีสิทธิ์ในการที่จะใช้พลังงานชีวิตอย่างชนิดที่ว่าเป็นสิทธิ์ของคุณและเมื่อไหร่ที่คุณเข้าถึงพลังงานชีวิตนะคะที่เข้าใจว่าสิทธินะคะพื้นฐานในการที่จะเกิดนะคะในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ ฝ่ายโลกพลังงานใหม่เนี่ยเขาก็นะคะนำในเรื่องราววิชาการต่างๆเอามาให้พวกเราเยอะแยะมากมายก่ายกองไปหมดเลยนะคะตอนนี้ก็จะมีกลายเป็นแบบว่าผู้คนพูดถึงเรื่องนะคะเกี่ยวกับชีวิตได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะคะแล้วก็ถ่ายทอดกันนะคะได้อย่างได้เป็นธรรมชาติและก็เรียบง่าย รวมทั้งนะคะดีใจกับนะคะคนที่อายุไม่ถึง30อ่ะเดี๋ยวนี้เข้าไปดู10กว่า20กว่านะคะก็สามารถพูดถึงเรื่องชีวิตความเป็นธรรมชาติและนำนะคะหลายๆคนนั่งสมาธิกันหลายกลุ่มมากเลยนะคะเพราะว่า เป็นเรื่องราวที่เขาตระหนักรู้และเขาใช้ได้ผล เขาตระหนักรู้และเขาใช้ได้ผลกับตัวเขาเขาเกิดความมั่นใจนะคะว่าถ้าแนะนำนะคะแนะนำออกมาในกระบวนการและมีหลักวิชาการมีสถิติอ้างอิงเนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องราวที่เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ว่าชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้หากกระทำในลักษณะที่เขานำพาและนำข้อมูลมาให้ส่วนเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการเปิดใจประสบการณ์ชีวิตที่มีแต่ละวันวันนี้มาให้ทุกคนยืนยันให้ทุกคนรู้ว่าอะไรก็ตามนะคะที่คุณจะต้องปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิต แม้จะมีบททดสอบเข้ามามากขนาดไหนก็ตามคุณจะต้องยืนยันนะคะ และก็นะคะตั้งใจอยู่ในความ ปรารถนาของคุณอย่างเข้มข้น คือไม่เปลี่ยนแปลงไม่คลอนแคลนแม้จะมีเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะมากระทบคุณมีหน้าที่อย่างเดียวค่ะรักษาสภาวะแห่งจิตและความรู้สึกของคุณรักษาสภาวะแห่งใจและความรู้สึกของคุณนะคะเพราะความรู้สึกของคุณทั้งใจทั้งจิตนะคะคุณจะต้องปกป้องไว้ให้ดีเพราะนี่คือ สภาวะของคลื่นพลังงานที่กำลังส่งตรงไปยังสนามพลังงานกลางถ้าภาษาของอับราฮัมฮิกส์เรียกว่าสนามวอร์เท็กซ์นะคะเรื่องราวของสนามพลังงานกลางนะคะที่หลายๆคนก็เรียกว่าพลังงานจักรวาลหรือนะคะถ้าเกิดเป็นเรื่องราวของคุณรักษาจิตรักษาใจให้ดีมันเท่ากับว่าคุณกำลังจะปกป้องจิตจักรวาลของคุณเชื่อมโยงกับความเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่มีพื้นฐานของความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องยืนยันและนี่คือปฐมเหตุของการที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการโดยที่ไม่ยกเลิกใดๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่อยากมาฝากให้กับทุกๆคนนะคะเพราะคุณทุกๆคนสามารถที่จะขับเคลื่อนนะคะพลังงานชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆและคุณมีวัตถุดิบนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์พร้อมอยู่ใน ตัวคุณเองเรียบร้อยแล้วนะคะภายใต้เนื้อหนังมังสาของคุณเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความรัก ความปรารถนาดีนะคะเพื่อจะให้คุณได้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างคุ้มค่าและมีประโยชน์สูงสุดรวมทั้งสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแบบชนิดที่ว่าคุณต้องการอะไรคุณจะได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยและที่สำคัญอย่ายกเลิกสิทธิของคุณในการที่คุณจะต้องนะคะมีความเชื่อมีความศรัทธามีการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูมีการชื่นชมมีความเบิกบานมีความสนุกสนานมีความสุขอยู่ตลอดเวลาและที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือคุณจะต้องขับเคลื่อนพลังงานเหล่านี้ที่เป็นพลังบวกทั้งหมดอยู่สม่ำเสมอนะคะหยุดพลังลบ 100% เพื่อที่จะไม่มาเป็นเส้นทางขัดขวางนะคะของการสร้างปัจจัยจากเหตุที่คุณต้องการให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตค่ะวันนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนำนะคะองค์ความรู้ตรงนี้เอาไปพิจารณาค่ะเพราะทั้งหมดทั้งมวลคุณก็มีโครุคุณก็มีนะคะในสิ่งที่เรียกว่า Sixth Sense ของคุณเองอยู่แล้วว่าคุณจะทำยังไงให้ชีวิตคุณมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย